ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งเนาะที่ ขึ้นมาจอดพักรถ อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังของปราสาทครับผม ตรงนู้นก็เป็นวิว เป็น
ก่อนนี้เดินไกลนะ
ของ หมู่บ้านด้านล่างเนาะ เป็นช่องที่ว่าดวงแสงอาทิตย์ส่องทะลุได้ นี่รอบนอกเนาะรอบนอก ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง อยู่เห็น นั่งพักผ่อน ได้อยู่ ปราสาทเขาพระนมรุ้ง เรียกว่านานแล้วเนาะไม่ได้มาเนาะ <laughs> อืม อันนี้เข้ามาด้านในเนาะ ด้านใน เขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ แห่งหนึ่งของโลก อันนี้จะเป็น บรรณาลัยเนาะบรรณาลัย เรียกว่าบรรณาลัยหรือห้องสมุด เข้าเข้าด้านข้างได้มั้ย เข้าด้านข้าง ทับหลังในตำนาน กลับแล้วจ้า ลูกทัวร์ไปไหนหมดไม่รู้ <laughs> หากันไม่เจอละ กลับไปแล้วก็มีอยู่ข้างบนก็มีน้อยเอาแล้วครับผม สวัสดีครับแค่นี้แหละเนาะ
ถ่ายหนูสิ นางแบบนางแบบนางแบบ
ได้เลย
แล้วนาง
ไหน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 ตัวเดี๋ยว
เออหนูถ่ายดูดิ เห็นไหม
เออ
เอ้ยแม่ หนูหนูนอนถ่ายก่อนตอนแรกอ่ะ
เนี่ยหินก้อนเบลอเบล่าเนี่ยคนสมัยก่อนเอาเอาขึ้นได้ยังไง สมัยก่อนไม่มีรถยกนะ รถอุ้มมาเนี่ยสมัยก่อนนะ
ดู
อ้าวนั่งแล้วเจ้านู้นอ่ะ เออ เจ้าของทัวร์
นั่งแล้วอายุไม่ไหว
<laughs>
ทำเป็นเก่งกลับถึงบ้าน
เออ บายบายกลับแล้วจ้า
โอกาสหน้ามีโอกาสจะมาใหม่
เออ
โอกาสหน้าลูกจะมาหาใหม่